วัยรุ่นสร้างตัวฟังทางนี้ครับ จะออกป้ายแดงทำไม ในเมื่อคันนี้ใหม่กริบแต่ราคาหายไปเกือบครึ่ง พบกับ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power แคปเปิดได้โฉมปี 2020 สีขาวสุดฮิต คันนี้หล่อจบจากเจ้าของเดิม จัดทรงซิ่งมาให้แล้วลงตัวเป๊ะ ของแต่งภายนอกเนียบเนียบดูดีมีสไตล์ ขับไปไหนก็เท่ ไม่ต้องเสียเงินไปแต่งเพิ่ม ที่สำคัญคือประวัติใสสะอาด เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแท้ๆ ไมล์น้อยเพียง 86,000 กิโลเมตร เจ้าของเก่าดูแลดีมาก เครื่องยนต์ 1.9 Generation 2 ทั้งแรงและประหยัดกว่าเดิม เครื่องเกียร์สมบูรณ์ 100%และนี่คือราคาที่ดีที่สุดในรุ่น ขายเพียง 379,000 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ 379,000 บาท คุ้มกว่าออกห้างเกือบ 50%ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาท จ่ายค่างวดหลักพัน แต่ได้รถปี 2020 สภาพนางฟ้า มือเดียวป้ายแดงไปครอบครอง รถสวย ปีใหม่ ทรงดีแบบนี้ มาไวไปไวแน่นอน รีบติดต่อเราด่วนก่อนวัยรุ่นท่านอื่นจะคว้าไปครองครับ